มันเหย้าเนาะเอาไปเลย ว่างกันรถกูจนสุด
สวัสดีครับทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง joe channel ไอโจแฟนเพจโจ channel TikTok เลยครับทุกคนเอ้ยมือนี้ครับปลูกมันบ่แล้วครับมาซ้ำอีกมือนึง เพราะว่าเมื่อวานไปไถหุดแล้วไถขึ้นคู่แล้วก็ตัดดูกมันครับผมมันก็คำพอดีเลย มือนี้ก็สิมาต่อในการ ย้ายดูกแล้วก็ปลูกเลยครับผมมือนี้นัดต้องเสร็จแล้วครับ ไปแต่ว่าได้ยินทาง ปู่ย่าเพิ่นบอกว่าแล่นอะไรคุบงูอู้อู้อู้อยู่ งูเห่างูเห่าซั่นลือสังกะสีครับผมลือสังกะสีลือเฟี้ยง มันได้งูเห่าตัวบักใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อาจจะมีเมนูเด็ดอยู่เนาะเดี๋ยวผมย้ายดูกมันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาปลูกต่อ
คล้ายรถเอียงก็ ที่พวกไอ้น้ำฝรั่งมันใส่ไหม แบบที่อวีพวกเพิ่นรถเอียงก็ บ่เป็นแว่นบ่เป็นฟรี บ่แค่
ทุกคนยังย้ายดูครับผม เมนูเด็ดเท่ามื้อนี้ครับผม เฮ็ดหยังกินเหรอบัว
ผัดเผ็ดแล้ว
ผัดเผ็ดเนาะ
แซ่บๆกี่ไร่เนี่ยว่าเอิ้นกินแล้ว
แซ่บเลย เมนูเด็ดครับผมผัดเผ็ดงูเห่าครับ ในไม้เลยนี่
อยู่ลือ
กองเฟี้ยงบ่
กองเฟี้ยงลือสังกะสีออกมันอยู่ใต้สังกะสี
ปาด
มาพ่อพอดี
มาพ่อพอดีจัดเด็ดเลยทีนี้อ๋อหมานครับตัวบุกใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
ปาดไล่คำไทยเลย เอกลักษณ์ของเขานี่เนาะงูเห่านี่เนาะว่าเนาะ
แม่นเขาเบิดนั่น
งานเขาหมด
พี่แม่
แม่เบี้ยเขาขอไข่เยอะบ่
พี่
ตัวขอไข่เห็นบ่
นี่แหละตัวเพิ่นออกพึ่ง
โอ้
พี่
เด็ดเลยทีนี้เมนูเด็ดเมนูเด็ดพี่น้องขาเราชมรอแซ่บน้ำกันทีนี้ถ้าขี้ให้นี่บ่เอิ้นกินแน่นอน
โอ้ย ไก่บ่ได้
ไก่บ่ได้เลยบ่ โอ้เอาหมดทุกส่วนเลยบ่ครับนี่
ไว้
ไม่พลาดเลยเนาะ
ทิ่มแต่หัว
ทิ่มแต่หัวเครื่องใน
เผาไฟโอ้ยจังไง
ของดี
ขี้ลายเนี่ยมันสิได้กินดีกับ
แม่นๆดีครับนี่ อันนี้ที่เขาแช่เราบ่ครับ
นั่นล่ะคนเขาสิหาแต่พี่เด้
อ๋อ
เขาบ่ฮู้ว่าดีมันอยู่ไอ้เลาะสิบือพี่
ครับ
นี่แหละ
หาบ่พอเห็นบ่
เฮ้ยมันสิฮู้หมานี่หยัง
นั่นมาแล้ว
คนบ่เคยผ่านเนาะ
ผมบ่เคยผ่านบ่เคยเฮ็ดสิบ่ฮู้
บ่ฮู้ดอก
แต่ว่าถ้าเจอนี่เด็ดเลยใส่เหล้าขาวแม่นบ่ครับ
ใส่เหล้าขาว
อ๋อผมพอดีมีเหล้าขาวอยู่
สังติดศักดิ์ หาขุดน้ำหู้เป็นแปลน
ครับอ๋อหาแบบโดยตรงเลย
สิมาหาเอากินบีมันเอาบีใส่เหล้า นี่คนทั้งหลายเขาจะเอาใส่เขาว่ามันตับมันอยู่นี่มันเพราะว่า
ดีมันนี่ตับมันครับ
ดีดีมันสิอยู่ติด
ติดตับตามหลัก
อันนี้งูนี่มันบ่แม่นมันอยู่พี่อยู่เลาะใส่บือ
โอ้อยู่ตรงกลางเลย นะ
คนบ่ฮู้ดอก
ไอ้ขาวๆนี่คืออย่างมันบ่
ใส่มันขนาด
โอ้ มันเป็นย่ามมันพอดีเนาะกูเนาะ ไปพี่น้องรอติดตามแซ่บๆน้ำกันเท่านี้เด็ดแล้วเด็ดแล้วมื้อนี้ เจอช็อตเด็ดแล้วโชคดีมันหมานเลย เดี๋ยวไปปลูกมันอีกต่อก่อนที่นี่
ไป
ไปครับผม
เดี๋ยวจัดรอ
โอเคครับ
เมื่อกี้
อ๋อ
นี่ดิ
ขึ้นจากสวนมันปลามันมาแล้วทุกคนเอ้ยกำลังได้ช็อตเลย
ก็พอดีครับแดดร้อน
นี่ โอ้หอมทะลุ จอได้ขึ้นอีกจังเลยกู
กินลาบกินก้อยเฮา
ปาด
จัดตัวหน่อยไม่
กะเพราก็เป็นกะเพรา ปลาอย่างดี
เนี่ยเลย
หอมครับ ใบมันสีต่างกันเลยเนาะใบกะเพรา
ครับ ความหอมนี่ผิดกันหลาย
โอ้
ของหน้าของบ้านนี่ จังไดก็หอม
คือสัตว์ป่ากับสัตว์บ้านล่ะ
แม่นอยู่โอ้โห
เครื่องกระทะเลยเนาะ
เหลืองครับมันไง
สุดยอดเลย
คันมัน ออกลูกนั่นบอกว่าต่ำกว่า20ตัว
อยู่ใต้เพียง
เนาะ
ไอ้จัง
ในท้องมันน่ะนะ
บ่ไม่ถึงว่าอยู่ในมันอยู่ในหม่องไม่
อยู่มันได้มองเหมาะแล้ว
เอ้ยหม่องงูเห่า
มันที่ไปว่างไข่มันตัวนั้นน่ะ
มัน
โอ้ยมันนี่บ่ได้ นี่เลยเอามันมาเลย
เนี่ย งูจริงกูบ่หลับสุกมาเลย
เนาะเป็นมันเลยล่ะพ่อ
ได้เหมือนแม่น
ปาดขึ้นเลย
โอ้ยยานี่เราสู จะเป็นยังไงหาอยู่
คุณนะทุกคนเป็นน้าแซ่บเลยนะแซ่บเลยมันเงยเหลืองอุ้ย อันนี้เหลือแต่กะเพราลงบ่ครับนี่
มาเลย
ขออยากชิมจังหน่อยเด้อ
มันพร้อมกันแล้ว
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งปรุงแล้วบ่ปรุง
งูเห่ามานำ
บ่ท่านได้เต็มที่
นี่โต๊ะแบบนี้
ทุกคนชิมข้าวเตานี่ล่ะ
เอา ว่างออกดีๆกันเลยตัวของเพิ่นเอามาต่อกัน
หอมหอมหอม
เอามาต่อกันมันจะพ่อนางหลายคนผู้เดียว
โอ้โห perfect เลย
นะ
สุดยอดวะ
สุดยอดเลย
ไว้
ขนาดให้เต็มที่เลยนี่ มันครับ
ยกลงมันมีพระเพิ่นพ่อ
สุดยอดสุดยอด
ไปจับมันนะเอาตัวเดียวนี่
สาดเลยเฮ้ยสาด
บ่
ไปครับเดี๋ยวไปรอแซ่บน้ำกันเด้อที่นี่ทุกคน
เอาโต๊ะนี่เฮานั่งพื้นเนาะนั่งอ้อมเอาพ่อนั่ง
นี่ครับ ดีงูเห่าเลยครับดีงูเห่านี่มันต้อง
เอาเทเราลงจักหน่อย
เทเราลงเลย ไม่เดียว
จังเทพุ่น
นี่แหละ
นี่เดียวบ่
เฮ้ยขันแห
หอมไล่ๆเข้าไปเนาะ
ห่วยควมซะแล้วขึ้นควม พิษกันโน่นเด้นี่
เทก่อน
เอาอีกหน่อยนึง
ยางละถุงไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้เป็นหุ่นเลย
ไปเท่าเทไปอีก เต็มอันมึงยกจะมองไงเหลี่ยเมื่อวานหวีดกูตกอยู่ไสเนาะหาหวีดบ่เห็น
เอาอยู่นี่แหละบางทีใส่หน้ารถไป
หอนทองเบาๆใช่ตัวนี้โอ้เหลืองไอ้แม่เลยแม่
แม่
มันติดตกใส่เรา
เหลืองไอ้แม่เลย
ของแท้เลยบ่นั่น
แค่ตัวแนวนั้น
นั่นใส่แก้วไว้ที่นี่เอาจังแล้วนี่
โอ้
เจอดีแล้วเจอดีแล้ว
คือสัน
เอา
ไป
เขา
คนพิสูจน์ทีนี้
บ่ว่าอย่างนี้ก็ว่าเป็นย้อนกินเหล้าดิ
เนี่ยเขาบอกเลยเนาะ
บ่เลย
บอกว่าเพิ่นกินเหล้า
บ่ย้อนกินเหล้าอ่ะ
ยังบ่ยีตีบอกบ่ยีล่ามีแต่กินเหล้าตายดิเขาว่า
ไม่ยัง เป็นไงครับปาด
สุดใบอ่อน
<laughs> สุดใบอ่อนมานี่ไหมเอา ไล่ต่อไปนะเจนี่
เบิ่งครับบัดนี้เบิ่งทางในบัดนี้กับเขา
เบิ่ง
แม่มึง
เอ้ยเบิ่งลาบเบิ่งก้อยพี่น้องมื้อนี้
กินจังครับ
ครับเนี่ยอันนี้คอมบิเนชั่นครับทั้งลาบสุกลาบดิบอยู่จานเดียวกันนะครับเด้อ
ให้ไล่ให้ไล่
ให้ไล่ครับ
ให้ไล่นี่เลยหัวงูเห่าครับผม
เอ้ย
ไล่ไล่
แม่มึงดึกลงไปบัดนี้ ยังอมว่าท่านเศร้าอยู่
จังเลย มาเดี๋ยว
ออกฮ้อนบ่พอ
ใส่สิเหลือบ่ วืดแล้ว
บอกโอ้โอ้ไปเลย
เกี ยบ่เอาดีของเฮาบ่เท่า ห่วย
ใช่แล้วว่าผักงูเห่า
กินเป็นยากินเป็นยา
บ่ได้มาบ่
มีแต่อัดแห้งอยู่หั่นแล้วบ่ได้เอาลืม
เกิดเป็นคนมาบ่เคยกินจักเที่ยเด้
เอานี่แหละทีเด็ดเลยทีเดียว
ลองเบิ่ง
ใส่ลองเบิ่ง
มึงสิได้รู้ว่า
เห็นแต่ว่าดีงูเห่าดีงูเห่าบ่กล้าเที่ย
นี่ละ
หากินยากเด้อเหรอตัวสิได้
เขาซักพ่อบอกจู่จนตาย
โอ
ตายป้ลาบ่ได้กินเด้อเราติ
พากันหาขุดหางูขุด
ใจบ่เชิงกินบ่ได้เด้อครับ เป็นจังได
นี่เบาลำเด้อ
บ่ต้องพากเลย
นี่ ล้าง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 เพชรด้วยเนื้องู <laughs> เติม
เอ้ยเจียวขมๆเนาะ
จังจังจัง
เฮ้ย
ว่าเอาบ่เอิ้นพ่อต้องบ่
เอาทีเด็ด
โอ้ย หนีเดี๋ยวนี้
เว้ย
ลองมึงเนาะเอา
จับตัว
มันนี่เสียบบ่เสียบเอ้ยเลี้ยงงุยๆเลยบ่นี่ งูเจ้าผสมเอ็มร้อยบ่นี่
<laughs> บ่แล้วดีงูของแท้เลย
ของแน่เลยบ่นี่
แมน
ถ้าผู้ใดกินดีงูเห่าตัวหนึงนี่ปั๊บต่ออายุอีก1 ปีอย่างต่ำ
เอาดีครับไป
นี่บอกความจริงเลยนะ บ่เสียลองเบิ่งเนาะ
แมน
เอา
บ่ได้กับเกียกกินความกันเมื่อนี้ละ
บ่ได้เกียรติกินน้ำกัน
โอ้มีตรงดังแค่เลย
เดี๋ยวตัวนี้
เพราะว่ามันหนาหนาว
นะมาถึงเวลา ตากล้องแล้ว
เปิดโปง <laughs> เปิดโปง
มาแล้ว
อ๋อจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูสิ
มาเจ๊กินเงาเจ๊
มา เรื่องไอ้แม่เลยใส่เลยเด้อทุกคน
เอาใส่ยังอีกใส่ยังอีก
ใส่เราสาดเขาปู ใส่เรามีเนื้อปูบ่เหรอเขา
ฮะ
เนื้อปูนั่งไหม
เดี๋ยวตังโอ้ยนั่ง
อย่าไปข้างนอก
อ๋อหวานวะ
กินเรานั่งกี่กินกันดอก
อันนี้มันอยู่ข้างนอกนี่เหรอ
หวานไปเลยไหม
บ่ได้เกี่ยวกันได้เหรอ
เออบ่เป็นหยัง
กับปูว่าให้ผู้เฒ่าเพิ่น มาให้ ยายเรามา บ่มาบ่
โอ้เครื่องในบักหลายเลย
อยู่ไสเสนอครับพวกเฮา
เอาคำ บ่ปวมไปเลยครับ
ไปหมู่บ้านนี่ดิ
เออเอาไปหมู่บ้านเอาไปกินบุญ
ไปยัง
เมื่อเราได้เหรอ
เออแล้วไปหั่น
มา ซิม
เอ้ย
ไปหมู่บ้าน
คักแน่เนาะหมู่เฮาเนาะ
ก็กันกินเลยตักไปนู่นนะ
โอ้สุดยอด
เนี่ยนี่นู่นมากเลย
คือว่าผู้ใหญ่สิทธิ์
ว้ายหาเว้า
บ่มาดอก
เราบ่มา
บ่มาง่ายดอก
เอา
สั่งมันอยู่พักไผพักมันนะ
จังไหน
เคยเขาคอยได้น่ะ
บ่เดี๋ยวก็เอาใส่นี่ด้วย
เนี่ยจะใส่ปูนี่
ใส่โป้นี่กินเอาเออ
เออ
เหนียวเลย
เอ้ยบ่นี่บ่ได้กินเด้นี่เอ้ยมันข้างนอก
มันเหลืองไอ้แม่
ขอก่อนดอกคำหนึงดอกโอ้ยอดบ่ได้ดอก
เป็นน้ำที่เกียที่เกียแล้วมาแตะเสาเลย
เออ
คืองูว่าซั่น
เออ
มาทั้งสองเลยบ่
ใครได้คนดึงสังกะสีส่วนทั้งพี่
แม่
เออว่า
มันก็แซ่บเพิ่น
อย่าให้ได้เฮ็ดบักหนูว่าจนว่า
อ้าวเบียง
เจ้ามาอยู่น้ำข่อยได้บ่ว่าซั่นเพิ่นสิให้เฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกิน
เอานั่งลงไปก่อน
ถอยถอย
หลายพวก
เลยเลยกินข้าวกินข้าว
แขกไหม
บ่เขาสิลุกอันเอาให้เห็น
ซ่อนซ่อนนะซ่อน
ลูกพี่ลูกพี่ข่อยนอนเฝ้าอยู่นี่ตัวตลอดตัว
มันคือใส่เหล่าแนวว่าง
อ๋อมีตังหลาบงัวเด้อทุกคนลาบงัวขวางู
หาใช้ได้ติ
ลาบงัวขวางูต้มขม
ก็ว่าสิไปเอา
แต่ได้อีกตัวนึงคือที่ได้ต้มงูอีกเนาะ
เฮ้ยจะได้ย่างบ่ต้มนี่บ่คักแน่เลย
โอ้ยเป็นดีจัง
เอากินน้ำกันได้
เข้าแท้ครับนะ
แม่งครับกระเพราแจกหอม
ว่างกินน่ากินแม่นบ่มากก็สิตักไปส่งได้เลยผู้อื่นสั่งหัวหามัน
ขมมันลำนึง
เลย
โอ้ยข่อยยังว่าสิถือไปแต่เช้าที่พ่อว่า
โอ้ยมาแก่ว่า
เอง
อันรถเหยียบงูตายกลางทางว่างูอย่างนี้ทำผัวเสืออยู่เลยว่าแต่ผัวบอกว่างูเห่าก็สิได้ไปเฮ็ดให้เมียกินอีกมัน
นี่กับหมา
เออว่าแต่มันงูเด้อ
เฮ้ยเราเฮาแม่ถึงไหนเราเออ
เอานี่ก่อนเนาะ
เออเอานี่
อันนี้ต้องเอาตัวนี้ก่อน
เอาลงบีเนาะแหละเนาะมันจังบ่อันเกี้ยง
มาเบิ่งอีกอันกัน
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ผู้ใหญ่
ดีงูเห่าเอาบ่นี่
เนี่ย
ผู้ใหญ่มาหากันแล้วเดี๋ยวใจ
มาลงมาไปมากันไปมาตอนนี้ก็ถึกเลขเอาผู้ใดมาตอนนี้ก็ถึกเลข
คือจังพระ
ตัวไงนั่น
โอ้ยเริ่มปิดประตูไว้เว้ย
บ่คือพระข้างหลังมา
ผู้ใดมาเนาะ
หลวงลุงชัยบ่
เอาไปมากับ
พอ
หลวงลุงชัยสิมาอย่างน้อยผมไปส่งไปใส่อีกเนาะ
บ่แม่นบ่โจ
แม่นตัวนี่หลวงลุงชัย
นำหาให้ไปส่งตัว
แม่น
มามามาอยา
ลูกหลานนี่มันคือหูหมองอยู่วะ
ผมบอกเพิ่นได้ว่ามาซอย
มาจอยจะมอง
ผมพาไปใส่บ่ตายแล้ว
ครับฟ้าบ่เขาดอก
การพาพวกเขาเลยเจ้ยันพาเรียนก่อนแล้วผมว่า
หลวงหลานหลวงหลานกำลังสัน
มายังเอายังเอา
เอาอยู่บนนู้นนี่
อย่าเด้อ
ดีงูเห่า
โดดิ
ใส่ดีงูเห่าลองอีก
กำลังกิน
หวานเลยบ่ได้กินเหล้าเลยไม่ใช่ครับลุง
ป้าไปใส่
ฮะ
ผมว่าให้เบิ่งโทรศัพท์
โอ้
โอ้
โทรศัพท์ไปยัง
โจเบิ่งโทรศัพท์ให้หลวงลุงเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้เดี๋ยวไป
กินนะกินใจขาดตายวะ
คนนี้บ่มีลูกผู้หญิงจะได้นี้โจเนาะจะได้ลูกสาวหลายต้องถูกต้อง บางท่านนี่ผมลำดีกันเนาะ ผมดีไหมเอาได้กัน
โอ้บอกหลายเลยเดี๋ยวบอกหลายรอบเลยไปไปมามา เอาอีกจักโบกกันนะ
เขาซักจนตายวะ
มันห่อนเนาะ
ถ้ามันขุดหาขุนงูเห่า
แม่นบ่เด้อเนาะมันเผ็ดมันห่อนเนาะ
ตามล่างูอย่างเดียวเลย
โอ้ย
ขันของแท้บอกมันจะยังที่
เผ็ดห่อนดี
บอนแป๊บเดียวบ่เป็นหยัง
นอนบ่หูเมียเลยค่ะจนว่าวีโก้มาปลุก
อย่าเลย
นาฬิกาบ่ได้บ่ได้ตั้งนาฬิการับก่อนน่ะนะ
เอา
นั่นนั่นนั่น
ละต้มอีกอันหนึงเด้อไปฝากตากับยาย ต้ม
อ้าว
พอยีติดมาปลุกไป
กับลาบ
<laughs> ก็นอนข้างมุง
เอา เมียงาม
อุ้ย
อย่าเบาเด้อ
คืออะไรเด้อ
เออหูจักหลอก
เบิดเนาะ
คนละ
ถึงกันนะ
พอดีเนาะ
เรื่องแหละ
เอา
บักแล้วก่อนมึงเอาก่อนกูจะไม่หลังคนละเรื่องนะ
เฮ็ดเอา บริหารเอา
โอ้
เดี๋ยวบักเตี้ยมาหลายเว้ย
จัด
เอาไปฝาก
บ่มันเราปลูกอย่างเราปลูกว่าชาร์จไฟแน่ว่าลืมชาร์จไฟ
ยายกับตาแล้วอีกถุงหนึ่งพอดี
เผ็ดเองเผ็ดกะเพราบ่นี่
เอาถุงเดียวก็เหลือเฟียแล้วอุ้ยมันเผ็ดมันห้อนนั่นแหละ
เผ็ดฮ้อนนะเผ็ดฮ้อนแซ่บเนาะ
ห้อนห้อนงูนี่แหล้ว แต่เนื้อมันนี่มัน
เขาว่า
ห้อนดีเลย
หนึ่งคนหนาวเป็น
มาครับ
ขันกินบักฮานี่
ไปอยู่ สุดยอดเลย
เว้ย แต่หนูวัฒนาเนาะเจ้ามาอยู่ข่อยน้ำข่อยแต่ยืนว่าซั่น ข่อยว่าเจ้าเฮ็ดหยังดอก
มึงได้แวะให้ลูกน้องกูบ่ครับ
แวะจังได๋ข่อยก็ไปบ้านก็ไปหั่นแล้วข่อยบ่ได้ไปนาเด้ล่ะ
เออ เอาดิเอาไปให้มัน แวะตัดแล้วมันแวะไปให้มันนะครับได้ตัวสาบนี่บอก กูรอมึงออกไปพุ่น
กินนะกิน
กลมกลม
เจ้าเด้อจำเด้อผมลำ
พอบ่ค้านคันมากินคันเอื้อนมาบ่มากินนั่นบ่หังค้านเฮ็ด
เออจะเฮ็ดเรามากินนี่คือ
แม่น
นาน
พอแล้ว
พอเลยโอ้ ตายมึง
มาหน่อยบ่
มาหมู่นี่ล่ะแล้วกัน
มันกัด พอบ่ฮู้จักลูกหรอก ซ้ำนั่นก็พอ นาน มันต้องทั้งสองตัว
อะไรกัน
อืม
มาโจกลับไปจับไป
เออนอน
ไก่ไอ้ย่างกามันก็มาเลยเนาะ
กันนอนบ่เป็นหยัง
ตีเขียวมันมา
มัน
มา
ธรรมชาติมันเนาะ
เร็ว
มันว่าบ่ได้ดอกธรรมชาติเขา
หามย่างก็หามมาวะนี่
มามันธรรมชาติเดี๋ยวมันเศร้าไปเองของมันเองหรอก
แต่คนกันยังหามยาก
เอาว่าแต่ ตัวย่านยะสู
อืม
กันตัวย่านสูบ่
เขียว
ยาว
เดี๋ยวนั่งลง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 
เออ บักโดเห็นบ่เรา
นั่งลง
กูบอกแล้วดี
นั่งลงส่วน
อยู่พักไผพักมัน
คุณ
กินเพิ่นเด้
พักไปพักมันเลย
เออ
มันจะหวงกินเพิ่น
สาวยาวๆเลยคน
รู้ประจำไม่ได้บ่ลูกเจ้าของ
พร้อมพระ
โอ้ยยังเผ็ดบ่ลืมอยู่
พวกนี้บ่จำ
เป็นหอนดีเลย
โอ้สะใจเลย
ของมีแหม่มคือกันกัดหมาผู้สิ มันบ่ฮู้ลูก
บ่ฮู้ดอกธรรมชาติมัน
ตัวผู้ เออตัวผู้
ห่วย
โอ้ยของข่อยแม่กับลูกฮักกันดีคือกัน
เข่าเท่า
เอามาข้าวเหนียวข้าวไหม้บ่โอ้
โอ้ยก็เขาไม่เนาะ
นี่แหละโอ้ขาวงามครับ
โอ้ข่อยเผ็ด
เผ็ดบ่ลืมว่ะ
ข้าวเหนียวข้าวไหม้ทุกคน
ต้อง พักยกแล้วค่อยกิน
ผักแกข้าว
ให้น่ะตัวไปเอาแนว สองสอบ
นี่แล้วอยากได้คือหยังนี่
กินน้ำซ้อนนำโหลด
ไอ้ที่แดงเขาเจ้าสองสอบตัวคนนี้ไปสองสอบ เดี๋ยว น้องแล้วยังไปก่อขึ้นอยู่หั่น
โอ้เดี๋ยว
เขียนว่า ที่เกียรติโอ้ยที่เกียรติพ่อเองวะจัด
มึงยกหรือเปล่าวะ
ข่อยบ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นงูเห่าข่อยบ่
อ่า
ขาวเขาร้อนหลดเนาะข่อย
ตัวขาวเลยบ่
ขาวมันโคตรอยู่เนาะ
มันเงาปวกเนาะ
มันนอนอยู่เนาะมันนอน
แต่ตัวใหญ่
มันบ่ออกนอกมันอยู่
มันนอน
มันอยู่ไข่มัน
มันสิลูกมันตั้งบักหลาย
อืม
มันเป็นไข่แล้ว
โอ้มันปล่อยออกนี่บ่
อ๋อคือในช่องเขาขาวไข่บ่พอ
ไก่บ่
หมายถึงว่าไข่ออกแล้วเหรอ
บ่ท่านออกแต่อยู่หันละ
ใช่ล่ะเขาพ่อ
ไข่มันเหรอ
พี่กินน่ากิน
โอ้ยห่อนทั้งบีห่อนแบบเป็ดห่อนแหมมันกินแบบสะใจนะ
ขันของแท้มันสิหอม
พอยีทีก็มีหรอกกินไม่ได้หรอก
แม่นบ่
เผ็ด
อืมพูด
ตอนผมนั่นมักให้รสจัดจังที่ละ
เฮ้ย
ว่าจะเป็นกินได้ทั้ง
ไอ้รถบ่จัดบ่กินบ่ได้ของหมูนี่ของป้านี่ต้อง
ถือบักพริกกายกับเผ็ด
อืม
ก็เท่าก็ไม่เท่านั่น
โอ้ยตุ้ยใส่พริกก้อยว่านบ่
โอ้ย
บ่แห้ง
จนคนออกหูว่ะ
ใส่พะโล้เนาะ
มันก็มาเผ็ดโพดเผ็ดเหลียแต่อี
แดงจังคือว่ามันแก้วเด้ มันเป็นเห็ดแก้ว
อืม
ลากินเผ็ดตัวพอผมมันเป็นยังเว้าหน้าตาเสยอยู่
โอ้ยเราบอกซื้อเนาะเราบ่กินเนาะเรากินแค่นี้
โอ้ยคือลูกอีใหญ่เนาะ
ไปเลยไหมคือสิมาฮอดปีจะตุยมาบ่
หั่นทุกมื้อ
บ่ทีมงานใช่ไหม
อืม
ยายหลอด
บ่มางเด้กับลูกพี่เพิ่น
ก็พอได้เว้า
มาจากต่อจาก
พ่อได้เฮ็ดแนวกินให้
ลูกมีม่อนเนาะ
เราดูดัง
เออแกซอยได้หลังซอยน้ำกินเท่านั้น
นั่นในนี่
อืม
ให้กิน
เราดูดังไฟเฮ็ดแนวกิน
ว่าจะบ่ไปซ่าความเบาเราเราเว้าหลายเราเว้าไปเรื่องว่าอย่าซ่าเรา
แกเบิ่งคลิปผมบ่
คันบ่มันอยู่คุมนั่นบ่แม่นอีตุ๋ย
ลูกไปม่อนของไปม่อนนะครับเนาะไปม่อนเว้าโอ้เว้าเว้าเว้าเดี๋ยวเราสไตล์เราเป็นจังซั่นล่ะเว้าแบบคนไปบ่รู้เสียงดังเลยไหมเนี่ย
เผ็ดกันเผ็ด
ไปม่อนนี่
เผ็ดอันนี้ครับ
เป็นกะเพรา
กะเพรา
อืม
แต่ว่าผักยกเขาจึงกินดี
มันเผ็ดฮ้อนเนื้อ
เผ็ดฮ้อนอีหลี
งูเห่านี่คือมันเผ็ดอีหลี
เผ็ดฮ้อนเอออีหลีครับเผ็ดฮ้อนอีหลี
คือมันนี่เป็นสไตล์เอาเลย
สองแรงบวกสองแรงบวก
โอ้เป็นเผ็ดฮ้อน
ผู้เดียวงูอื่นมาตัวบางงูเห่าก็กินเขานี่สิงูเลยมันความเผ็ดฮ้อนของมันเนี่ย
เผ็ดฮ้อนต่างกันครับ
แถมพวกเจ้ากินดีน้ำ
อืม
เดี๋ยวมันปล่อยงูเห่า
อืม
ว่าสิดึกผู้เดียวดอกดองไว้ ดึกผู้เดียวมันบาป
เป็นยังมาไปบอกหมอก็บอกบ่ถือ
เป็น
แม่นครับแม่นแม่น
อันนี้กินทุกคนปั๊บก็แล้วเออหมูไปกินดี
เอาปฏิตายสิบอกเลยกินบีงูเห่า
เขาให้กินเป็นยาเมื่อตอนนี้นำจนหมดเดียวเดียว
เอ้ย
มันก็เป็นยา
ตักไป
แห้งก็นั่นด้วยกินแล้วครับเดียวเดียวของมูนี่แซ่บครับเดียว
มามา
เอาลงเลยเนาะเอาลงเอาลงนี่พอแล้วมาเอาถ้วยพอมา
เอ้ยเดี๋ยวพอจัดเอง
เมียกูบ่แซ่บคาบเดียวเด้
บ่
ใส่ตู้ไว้สาม
พอมีอีกบ่
มาอุ่นอีกคือเก่า
แซ่บเลย
ความหมายความหมาย
ตักลง
ตัวกูคาบเดียวแหละ
เขากินกับเดียวของทุกอย่างนี่เขาสิเป็นคน
กันจะเผาหมูนี่บ่ต้องห่วง
กินของกับเดียวเขาบ่กินเบิด
โอ้กะเพราแท้
เอาวันสิตักให้ปู
เอา
เราอยู่อยู่
ผมบ่เห็นโทษที
บ่ต้อง เออ
อีกมาพ่อ
อะไรนะ
ไปเรื่อย
มันล้างไปน้อย
เอา
เว้ย
โอ้สุดยอดเลย
บักนี่ถือว่าพี่กายกับเพชรแต่ยังกินอยู่เนาะ
ก็พักยก
เออ
นี่แล้วก็ไม่กิน
เออเจอหมูน้ำตาแตกของแท้เจอของแท้แล้ว
ไม่ใช่เราไปเผ็ดขมๆ เออนี่แหละมื้อนี้ของผมของเผ็ด
ว่าเผ็ดอันนี้มันแป๊บเดียวบ่คือเผ็ดบักพริก
อืม
เผ็ดกะเพราเนี่ย
โอ้
ของแท้
สะใจอีหลีว่ามื้อนี้วะยังไงยังไม่ได้ลาปากดีเนาะ
แม่นครับ จังหวะ
ขึ้นไปได้งูเห่าเจ้า
ห้องเมียแม่หนุ่มอันแดดซ่องตาได้จังเมีย อันแดดซ่องนอน
สิงเลย
ว้ายสวยเลย
ขาวเราก็มาไล่
งูสิงกันถ้าเปิด
ของเหนียวของไม่
มันสิแล่น
ขาวงามเลย
มันนอนขดอยู่
เป็นแนวบ่
สุดยอดครับ
เออ
นิ่ม
นิ่มแล้วบัดนี้บ่มีปุ๋ยบ่มียา นี่กินนิ่มก็มันสิหอมกว่าเก่าเด้ถ้าพวกบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่ยามันสิหอมดีกว่าเก่า
ลูกเฮ็ดกับข้าวให้ลูก นอนหลับ
กินกับไอ้ลาบตับใหญ่ๆพร้อมมันจังทีนี้
มื้อนี้แม่ก็บ่ลูกนะ แม่ก็ฝันลูกนะ
เออ
ทุกคน
ไปฟังบ่ปุ๊ก
แม่มึงบาดมึงจะอยู่เลยบาด
ตีหาเครื่องมันเจ็บ
ว่ามันเย็นนะ
มันกินมันนิ่มแห้ง
มันจะเอาดงเอาบวกเอาดงมันสีดำ
มันออกได้
ก้านดำ เอาหยวกมันสีขาวคือตัวนี้
ตัวเนี้ยเฮาหยวกแล้ว
เออนี่ละ
ประมาณงูสิง
บ่
ผมว่า
เบิ่งขอไข่
เออ
มาท่าน
งูสิงคือที่เบิ่งหัวเพิ่นบ่เบิ่งไอ้
มันขดอยู่เนาะ
มึงลูกว่าไก่
ตอนที่แรกคุณแม่
งูสิงบ่พอเออสิงสตี้วะ
ตอนที่แรกนะ
งอนแตก
เปิดพ่อที่แรกคนเลยเป้าปิด
แต่ป้องขาว
งูเห่าบ่ค่อยยาวนี่มันตัน
โอ้บางงานนี่ยาว
เห่า
เดี๋ยวตัว
เป็นกล่องนะ
เป็นป้อง
จะเห็นมามันสิบ่ยาวปานใดนะ
เอ้า
แต่บ่ยาวคืองูสิง
การไปการมานี่เลื่อยเชื่องช้าเสียเหลือเกิน
เขาสิซ่าสิไปแบบสังเกต
นักมีพิษนี่สิซ่าตลอดบ่ว่าสิเป็นงูทำท่านงู
จงอางบอกว่า
จงอางก็ซ่าเด้
เขาไปไล่บ่ ลัดกาบ่ไปลุยลุยว่ามันสิแลนจ้าคือมันเดินไล่ มันแลนเข้าบ้านสาว
แต่ว่างูบ่มีพิษนี่เร็ว งูสางูปลางูลูกเสียกงูนี่เปิดปัดปัดปัดเลยเลยนำบ่นั่น
แต่สิงดง
ถ้าจงอางมันสิไล่คน
สู้คนยังไง
ยกคอกันคืองูเห่านี่
จงอางไล่คนบ่
อย่าไปเอิ้นมันว่า
เอาตรง
งูเห่าเลยนะเอิ้นว่ามันทุกข้อเลยสิงดง
แลน
แลนซิกแซก
เออแต่ว่างูเห่ามันยกคอใส่เลยสิงดง
ถ้ามันบ่เห็นคนมันสิยกคอซะก่อน
อืม
จงอาง กันเห็นแล้วมันสิเลี้ยวบาดนี้เขาก็แลนง้อตัวมัน
คำว่ายกบ่แม่นนี่มันยกเบิ่ง
ยกเบิ่ง
ว่ากูสิไปทางไหนคือกันนะ
มันว่าคนอยู่ใส
หนีคนคือกัน
มันอยากคนเนาะ
เว้ยสัตว์ทุกชนิดไปสิบ่อยาก
บ่ อันนั้นคนไล่บ่จ้างก็บ่ไปมุดหัวไปคืองูดินนี่ เขาขาอยู่บ้านสามตัวซ้ำแข้งนี่
อย่าว่าจงอางมันย่านบัน
เราเลี้ยงจงอางแล้วนี่
บ้านขอนแก่นนั่นบ่ ถ้าบอกงูจงอางปั๊บนี่อย่าไปโทษเอิ้นกูภัยบอกหมู่บ้านนั่นงูจงอางเลยเขาเลี้ยงให้เงินพร้อมไปจับเอาเองพร้อม
เออ
โอ้ยตีนใต้ตารางบ้านแหม
ครับ
ก่อนทางที่ขึ้นนั่นมองล่างอันล้างมือล้างตีนแหมอยู่ใต้หันมีแต่หมองเลี้ยงงูจงอางเตรียมอยู่บ้านหมู่บ้านพี่บานั่นก็ไปเบิ่งเนาะเนี่ยไปหาว่าเนาะ
เขาเลี้ยงไว้หยัง
มันเป็นหมู่บ้านงูจงอางโดยตรงเลยพวกนักท่องเที่ยวไปเที่ยว
เป็นธุรกิจ
แล้วก็เอามันฟ้อนแล้วงูจงอางมันใส่ปากแม่นจูบฟ้อนโอ้ยเฮ็ดแสดงโอ้ยเห็นเราเป็นตาย่าน
พี่ขาย
โอ้เราซีก็กินอยู่เด้หรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ห่วย
ที่ว่าจะเรียก
มันสิกินไปสู่อย่างเลยล่ะ
บรรยากาศทุกคนโอ้ตอนถึงเที่ยงครับ เที่ยงแล้วเฮ็ดตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง
ไฟมันคือดับเอาอยู่
เอออยู่ยอด
ยุ่งก้อยมันขึ้นนี่
ไปครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับกินนัวหัวมวนกันไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวน้อยลงไปปลูกมันกันต่อครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย